ท่องตำนานไปกับอริชัย เรื่องเล่าอภินิหารของ หลวงปู่สวงเทวดาเล่นดิน EP แปดร้อยเก้าสิบ ตอน ปริศนาสิบแปดวันก่อนหลวงปู่สวงละสังขาร หลวงปู่สวงเทวดาเล่นดินเทวดาเดินดินหลวงพ่อใหญ่ลูกตาบอหลวงตาแครงหลวงตาสวง แม้กระทั่งพระผีบ้า เป็นคำเรียกขานตามแต่ละท้องถิ่น ทราบเพียงย่อๆว่า หลวงปู่ท่านเดินทางมาจากประเทศกัมพูชา แต่จากการสอบถามจากคนที่ถามหลวงปู่ว่าท่านชื่อว่าอะไรท่านก็ตอบว่าเขาเรียกเราว่าสวงก็สวงนั่นล่ะคือชื่อเรา สอบถามถึงอายุท่านท่านก็บอกว่าไม่รู้ แต่ที่เราสืบสืบดูจากคนพื้นเพ แถวๆที่ท่านได้เดินจาริกไปทั่วในเขตอีสานใต้ ผู้คนรุ่นปู่ย่าตาทวดเกิดมาก็เห็นท่านแล้วจนมาถึงรุ่นลูกรุ่นหลานก็เห็นท่าน ซึ่งประมวลอายุของหลวงปู่จะต้องมีเป็นหลักร้อยปี อีกข้อสงสัยอีกข้อหนึ่งก็คือเหรียญที่จัดสร้างขึ้นที่วัดสนโดยอาจารย์สงวนซึ่งเป็นเจ้าอาวาสในขณะนั้นโดยใช้ชื่อรุ่นหลวงปู่สวงห้าร้อยพรรษาประจำวัดทั่วจักรวาล สอดคล้องกับอายุของหลวงปู่ ในคลิปนี้เราจะมารับฟังการสนทนากับอาจารย์สาโรจน์กันถึงเรื่องราวของหลวงปู่สวงว่าทำไมหลวงปู่สวงปรงผมก่อนจะละสังขารสิบแปดวัน เออผมอยากจะมาวิเคราะห์ช่วงที่ในช่วงที่หลวงปู่ก่อนที่ละสังขารน่ะนะ อืมจากเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นเนี่ย เอ่อที่เริ่มจากหลวงปู่ไม่สบายเลยเนี่ย หลวงปู่อาการของหลวงปู่ไม่สบายนี่ก่อนที่จะมาถึงมามาบ้านบลุนใช่ไหมอาจารย์สาโรจน์
ดูจากอาการหลวงปู่ก็คือโกนหัวเสร็จ ปลงผมอะ
อ๋อปลงปลงผมด้วยปลงผมก่อนเหรอฮะ
ปลงผมก่อนแล้วก็อดข้าวสิบแปดวัน
โอ้โห
นับได้ ถึงวันตายอะ
โอ้โห
ไม่ยอมฉันข้าว ฉันแต่น้ำจิบจิบไป
เลอสิบแปดวันเลยเหรอ
ครับสิบแปดวันเลยเช็คย้อนหลังได้ตอนช่วงโกนสุดท้ายตาชัยครับ
เหรอตอนที่โกนวันสุดท้ายได้โกนที่ไหนฮะ
ครับ น่าจะกระท่อมสองสี่ ต้นมะขาม
กระท่อมสองสี่
แต่ข้อมูลนี้ผมอาจจะเคลื่อนจากลุงตรงว่าไว้คือต้นมะขามแต่ตาชัยบอกไว้อีกที่หนึ่งไงตรงเนี้ยผมลืมจดไว้
เหรอ
ครับแต่คนที่ชัดเจนคือตาชัยครับ
อืม
และท่านจะวนเวียนที่กระท่อมสองสี่ต้นมะขามนี่หลังจากโกนเสร็จวนตรงนั้นแหละครับ ไม่ฉันข้าวนอนอยู่นั่นแหละ
กระท่อม กระท่อมสองสี่อยู่ตรงไหนฮะ
แล้วก็
ต้นมะขาม
วัดป่าคู่แท่นน่ะต้นมะขาม
วัดป่าภูแท่น
ครับหลังเข้ามาจากบ้านลุงตรงเสร็จอ่ะเข้ามาแล้วก็วกออกขวามือ
ครับ อืม
แล้วก็เข้าไปก็จะเจอวัด เสร็จแล้วก็ด้านหลังจะเป็นต้นมะขามใหญ่
ตอนนี้ยังอยู่ไหมต้นมะขามนะ
อยู่ครับชัดเจนแต่บังเอิญพระอีกรูปหนึ่งไปทำเสร็จทางเหมือนตัดเส้นทางตรงนั้นไปเลยคนเข้ามายาก
เหรอ
ท่านต้องการดักทุกคนเข้าวัดท่าน
อืม
จนหลวงพ่อผมหลวงอะไรก็อยู่ไม่ได้ก็ต้องออกไป
อ้าว ท่านหมายถึงอะไรไม่เข้าใจฮะตอนท่าน
คือเจ้าอาวาสองค์ใหม่มา
ครับ
มาสร้างตรงนี้เสร็จแล้วก็บังเอิญวิธีคิดของพระสมัยใหม่มันต่างจาก ยุคหลวงปู่อ่ะ
ครับผม คือ
ก็เลยเกิด ปัญหาตรงนั้นก็เลยเงียบเหงาไปทุกคนก็มารวมกันบูมกันที่กระท่อมต้นแต้กระท่อมหลังสูงทุกวันเนี่ย
คือท่านตัดทิ้งเหรอต้นมะขามอ่ะ
ไม่ไม่ตัดครับต้นมะขามนี่มันยังอยู่มั่นคงใหญ่
เออ แต่เพราะเหตุใดถึงว่าคนที่ไม่เข้าไปวัดเลยเพราะอะไร
ถามว่าคนเข้าวัดไหมเข้า
ครับ
แต่ปัญหาคนจะข้ามไปที่ต้นมะขามตำนานหลวงปู่มันจะยาก เพราะเส้นทางแต่ก่อนมันจะอ้อมไปง่ายทุกวันมันเหมือนกับทางวัดจะล็อกไว้อะ
อืม อ๋อ
มันเกิดจากเส้นทางครับเปลี่ยนเส้นทาง
อืม แต่ว่าเราก็ยังเดินอ้อมไปได้อีกทางหนึ่งใช่ไหมฮะ
ได้ได้รถไปได้ถ้าขออนุญาตเขาก่อนต้องขออนุญาตแต่ก่อนมันไม่ใช่มันไปได้สบายเลย
เอ้ยต้องขออนุญาตใครอะวัดเหรอ
ทางทางวัดเขา
อืม
จริงๆวัดนี่ก็เป็นสำนักธรรมดาแต่ก่อนมันก็ร้างไปหลังจากหลวงปู่ละ
อืม
ร้างไปหลายปีอ่ะ ตอนผมไปบวชเณรสิบเอ็ดวันก็อยู่ตรงนี้แหละเงียบคนเดียว
อ่าทีนี้เรากลับมาต่อที่ว่าหลวงปู่ ท่านอดอาหารถึงสิบแปดวันเนี่ยเออความตั้งใจของหลวงปู่นี่มันเหมือนกับว่าเออท่านไม่อยากที่จะรับอะไรที่จะเป็นของบูดของเน่าของเสียนี่ให้ร่างกายท่านบริสุทธิ์ ที่สุดหรือเปล่าฮะ
เพราะว่าท่านรู้ล่วงหน้าแล้วก็ไม่ต้องการเป็นภาระ เมื่อละเสร็จทุกอย่างก็เหมือนกับวิวเลยอะเบาวิวไป แห้งไปปลงผมเสนาอดข้าวสิบแปดวันไม่ใช่เรื่องธรรมดานะแสดงว่าท่านล่วงรู้
ใช่ แล้วอาการตอนที่ท่านไม่สบายหรือว่าตอนที่อดอาหารนั่นมีองค์มีไอมีอะไรต่ออะไรไหม
เริ่มมีครับ
เพราะว่าดูจากในในที่ในคลิปที่เป็นเป็นวิดีโอที่ว่ามามันอยู่ในรถรถกระบะแล้วท่านรู้สึกว่าท่านจะไออยู่ตลอดเวลาเลย
ไอก่อนแล้วครับ
ตรงนี้ที่ไหนอาจารย์สารโรจน์พอรู้ไหมที่มาท่านอยู่ในรถกระบะที่มีภาพอยู่เป็นภาพเคลื่อนไหวอ่ะ
โอ้ที่รถกระบะรถตะชัยน่ะ
อ่าฮะ
ก็ออกจากกระท่อมนี่แหละครับกระท่อมมะขามนี่ไป
อืมรู้ไหมว่าจุดหมายปลายทางคือตรงไหนที่ไหน
แต่ก่อนท่านก็เหมือนกับท่านชี้อยากให้ลงบ้านลุงตรงปะเนบแต่ตาชัยไม่ได้
อืม
นิมนต์ลงเลยต้องไปทางขุขันธ์ก่อนแล้วกลับมาคืนแล้วก็วนไปตรงบ้านรุน
อืม อืม
ช่วงบ่ายแล้ว
แต่ว่าถ้าในในภาพนั้นคือที่ไหนรู้ไหมครับเพราะว่าเขาบอกว่าแถวแถวรามอินทราเหรอ
ภาพนี้ไม่ไม่ใช่ครับเพราะว่ามันเป็นภาพเก่า
อืม
ของของกรุงเทพเพราะในโซนสิบแปดวันก่อนละในท่านจะไม่ได้เดินทางไกลจะวนอยู่แถวนั้นครับ
ใช่ อืมอ๋อนี่คือก่อนหลังก่อนหน้าที่จะละ
ครับก่อนอีกแต่ภายในที่โกนหัวเสร็จแล้วสิบแปดวันคืออยู่บริเวณแถวนั้นหมด
แล้วตอนตอนที่ตอนที่ท่านละนี่ก็ที่บ้านลุนนี่ก็มีอาจารย์สาโรจน์มีลุงรองด้วยใช่ไหม
เหตุการณ์ที่ละที่บรรรุน
ครับ
ผมไปไม่ทันครับ
เหรอ
พอได้ข้อมูลเสร็จจากการบอกกล่าวก็
อืม
ผมพุ่งไปหาตามีเลยที่หลวงปู่กอดคอแล้วร้องไห้แต่ก่อนตามีแกก็อยู่คนเดียวอ่ะหลวงปู่ไปก็แกก็อยู่ในกระท่อมเห็นหลวงปู่มาก็มากราบแล้วหลวงปู่ก็กอดคอตามี
อืม
พอหลังจากหลวงปู่ยกขึ้นรถเจเล็กเสร็จแล้วถึงคนในบ้านรุนเข้ามาครับ แต่ก่อนตามีอยู่คนเดียวแต่ก่อน
จะมีแกอยู่ที่บ้านลุนเหรอฮะใช่ไหม
เจ้าของกระท่อมบ้านรุนตามีอ่ะ
เหรอ
ครับคนนี้แหละคือเมียไอ้ผัวยายรี
อ๋อ
เจ้าของกระท่อมอ่ะ
อืม
ตอนผมไปสร้างมาปีห้าเจ็ดก็อยู่ตรงนั้นแหละห้า เดือนถึงเสร็จ
อ๋อกระท่อมบ้านลุนนี่สร้างปีห้าเจ็ดนะฮะ
ครับสร้างปีห้าเจ็ดวันที่สิบเจ็ดสิงหาครับ
อืม
ผมอยู่ตรงนั้นสี่ห้าห้าเดือนอ่ะแต่สร้างเสร็จเกิดวิกฤตเกี่ยวกับเรื่องระบบผลประโยชน์ก็เลยผมก็เดินออกตามตำนานหลวงปู่สวงก็ไม่ได้ยึดติด ผมก็มีส่วนถวายปัจจัยทองไปบาทหนึ่งประมาณสองหมื่นกว่า
อืม
ช่วยให้เสร็จ
อืม
ก็เลยเป็นอานิสงส์บุญไปถวาย คนรุ่นหลังก็ต่อไปเรื่อยๆไป
อืม
ที่บ้านขยุงผมก็ไปช่วยอยู่เกือบสองเดือนอ่ะ
บ้านขยุงก็คือที่ว่าทำ
วัดบ้านขยุงหลวงตาสงนั่นแหละแต่ก่อนครับตำนานหลวงปู่ทั้งหมดอ่ะแต่ก่อนช่วง ช่วงเกษตรเนี่ยคือพระอาจารย์นิศักดิ์ไปโปรเจกต์ใหม่ครับ
ครับ
ยุคหลัง
เอออย่างผมโทรไปถามท่านอาจารย์อดิศักดิ์แล้วเออเกี่ยวกับเรื่องที่ว่าของอาจารย์สาโรจน์ท่านบอกว่าไม่ได้ค่อยมีเขียนเป็นตัวหนังสือมีแต่เขียนแต่เป็นรูปใช่ไหมฮะ
ครับตัวรูปตัวหัวใจเลยครับทั้งหมดของหลวงปู่ฉบับเดิม
อืม
เขียนตัวหนังสือผมจะเขียนเกี่ยวกับคำพูด
อืม
ของหลวงปู่นี่ตัวหนังสือแต่งานหลวงปู่ผมจะเน้นสเก็ตภาพทั้งหมดเลย
เหรอเอออย่างนี้ถ้าหากว่าเออจะไหว้วานอาจารย์สาโรจน์เขียนใหม่ได้ไหม
ครับ
พอจะนึก
ได้ครับเขียนตำนานเชือกก็ได้เขียนตำนานคานไม้หามก็ได้ได้หมดครับ
นึกความ นึก นึกความทรงจำแล้วเราเขียนตามตามของเก่าที่เราที่เราที่เราพอจำได้
ได้เลยครับสเก็ตภาพออกมาเพราะผม
อืม อืม
ชินกับการสเก็ตภาพสมัยหลวงปู่เขียนตลอด
เออ อาจารย์สาโรจน์ที่เป็นครูสอนวาดเขียนหรือไงฮะ
ผมจบทางอุตสาหกรรมศิลป์
อ๋อก็มีแนวทางทางนี้อยู่แล้ว
ครับ
อืม
คือผมเน้นที่ผมสเก็ตภาพนะ หนึ่งวิชาการยกว่าวหลวงปู่จะยกแบบไหนใช้ไม้ไผ่ยังไงโยงยังไงอันนี้ภาพหนึ่งละ
อืมอืมอืม
การให้หามทำยังไงให้ขุดหลุมให้ขุดแบบไหนสเก็ตไว้ละ
อืมคือจำได้เลยใช่ไหมถ้าวาดใหม่
เนี่ย ครับได้เลยครับเหมือนไปน้องน้ำใสให้ขุดยังไงโยงยังไง
อ๋อ อืม
ไปตลาดโรงเกลือทำยังไงคือโยงได้หมด
แล้วอย่างเอ่อกิจวัตรประจำวันของปู่ล่ะพอสเก็ตได้ไหมว่าเอออย่างวันนี้เห็นปู่ทำอะไรทำอะไรบ้าง
กิจวัตรของหลวงปู่โดยมากจะเน้นเกี่ยวกับเมื่อมีคนไปทักและหลวงปู่ก็ให้ทำสั่งให้
ไปทักหมายถึงอะไรฮะ
ไปทักว่าหลวงปู่ไปกล่าวอะไรเสร็จหลวงปู่ก็ใช้งานเนี่ย
อืม
เราจะจดคำอย่างนั้นไว้สเก็ตไว้ให้ทำยังไงเหมือนให้ตัดไม้เนี่ยก่อนตัดไม้ให้โยงเชือก
อืม
อืมทำอย่างนี้เหมือนวิชาเชือกก็ทั้งให้โยงรอบต้นไม้โยงเข้าไปยังไง
หมายถึงถ้าเราแปลแล้วหมายถึง
มันเป็นปริศนาขั้นสูงเหมือนกันนะท่านเหมือนเชือกขดหนึ่งให้โยงบน ง่ามไม้ข้างบนต้นใหญ่ๆมันต้องเอาหนังสติ๊กยิงขึ้นไปอ่ะ
เออเออเออ
มันไม่ง่าย ท่านก็โยงจนหมดขดอ่ะโยงอย่างนั้นแหละเลยเลยผมจะเน้นที่งานของท่านพาทำเพราะผมถือว่ามันต้องมีความหมายอย่างใดอย่างหนึ่ง
ใช่ใช่ผมก็อยากจะได้เป็นภาพนี้เออเขาได้คนรุ่นหลังจะได้เห็นได้รู้ว่าโอเคที่หลวงปู่ทำอย่างเงี้ย
ครับ
เรามาช่วยกันเออเออไขปริศนาซิว่าที่หลวงปู่ทำอย่างเงี้ยแต่ละคนแต่ละคนอาจจะมีมุมมองที่แตกต่างกันออกไป
แต่ของแท้ๆที่สเก็ตไว้อาจารย์ดิศักดิ์เยอะมากแต่ท่านแม้กระทั่งแม่พิมพ์อะไรแต่ก่อนรุ่นของอาจารย์ประโยคสร้างศาลาอะไรผมยังถวายท่านไปเลยครับ
แม่พิมพ์อะไรฮะ
แม่พิมพ์รุ่นสร้างศาลาปีสี่สามอุยาวอุสั้นอ่า
แม่พิมพ์พระเหรอ
อ่าแม่พิมพ์ตอนปั๊มเหรียญหลวงปู่อ่ะ
เหรอโอ้โห
ผมถวายไปหมดเลยมันทั้งสองรุ่นอ่ะ
น่าเสียดายจัง
คือความผูกพันแล้วก็คือให้ให้ให้เลยไม่ได้ยึดติดนะโอเค
อืม
ถ้าเป็นคนอื่นเขาเรียกร้องเป็นเงินเป็นทองนี่เราไม่ใช่แล้ว
ใช่ใช่ อืมมันก็เป็นแนวทางของผมเหมือนกันที่ว่าผมทำทุกอย่างนี่ผมไม่ได้หวังสิ่งตอบแทนผมทำเพื่อ
ครับก็
ให้ทุกคนรู้ว่าเออหลวงปู่เราเป็นอย่างนี้อย่างนี้นะอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
อืม
เหมือนตอนท่านช่วยผมมาตอนศาลาแดงอ่ะก็ทำไปจนเสร็จแล้วก็ไปแล้วก็มีคนช่วงหลังเขาก็สานต่อไป
ครับ เหรอ อ๋อมีคนมาทำต่อไปอีกเออ
ครับช่วงหลังผู้จัดการธนาคารเขาไปเปลี่ยนสังกะสีใหม่หมด
ผมก็อยากที่จะเออทำทุกทุกที่ที่หลวงปู่เคยไปหลวงปู่เคยอยู่กับใครพูดคุยกับคนที่อยู่เออเขาได้ข้อมูลยังไงแบบไหน
แต่ทุกวันผมเห็นทำแล้วมันมันโยงตำนานเดิมไม่ได้มีแต่กระท่อมเสร็จมีรูปหลวงปู่
อัน อืม
แต่โยงงานหลวงปู่ไม่เป็นเพราะเขาไม่ได้ศึกษาเรื่องนี้
อืมนั่นน่ะสิ
เหมือนวิชาขุดหลุมวิชาโยงเชือก
ใช่
วิชาตากผ้าไตรผ้าจีวรขั้นตากยังไง
อืม
ขึ้นว่าวท่านขึ้นกี่แบบเขาไม่ได้ศึกษาเลย
ท่านมีระเบียบของท่านแบบนี้เลยเหรอท่านวางไว้เลยเหรอ
ครับว่าวมีต้นฉบับไม้ไผ่สองลำขึ้นต่อกันไปเลยโยงเชือกนุ่งยาวเป็นคด
เออ
ว้าวบางอย่างก็ไปมัดไว้บนต้นไม้ขึ้นไปมัดไว้เฉยๆ
เออแล้วเห็นว่าหลวงปู่นี่แกถ้าเหลาว่าวนี่ก็ใช้ไม้ลำดวนใช่ไหมเออ
ไม้ลำดวนมันเอาจากป่าช้าวัดไพรของอาจารย์พุทธ
เหรอ
ไปนอนตรงนั้นแหละครับสั่งให้ตัด ผมมาน้อยแต่ก่อนน้อยบ้านรุนก็ช่วยกันตัดเข้าไปนอนในป่าช้าเช้ามาให้ตัดตัดเสร็จแล้วก็ไปนอนในไปที่ค่ายทหารช่องพระพไล
อืม
ค่ายค่ายสองสองศูนย์สี่กรมที่สามนอนในค่ายนั่นแหละ สุดเลยชายแดนตรงขุนหาร
และ ไม้ลำดวนนี่กับไม้ไผ่นี่มันต่างกันยังไงอะ
ไม้ลำดวนหลวงปู่ทำว่าไม่ไม่ต้องเอาอะไรมัดนะทำเป็นโครงเฉยๆ
ถ้าไม่มัดแล้วเอาแล้วเอาอะไรยึดติดกับผ้าล่ะกระดาษ
เอาเชือกมัดเสร็จแต่ไอ้ที่เอากระดาษเอาผ้าไปเย็บเป็นรูปว่าวไม่ทำทำเป็นโครงเฉยๆ
ก็ไม่ขึ้นเลยไม่ได้เอามาขึ้น
ไม่ขึ้นเหมือนกันท่านโยงขึ้นไปให้มันนั่นแหละ
คืออ๋อท่านอาจจะทำเป็นไม่มีผ้าไม่มีอะไรแต่ว่าท่านผูกเชือก
ใช่ไม่มีผ้าเลยครับนี่ว่าวตัวนี้
ผูกเชือก ผูกเชือกแล้วก็ห้อยขึ้นไปข้างบน
ครับ อ่าแล้วก็ห้อยหางมาหางเดียวใส่ครุสังฆทานข้างล่างหางว่าวหางเดียวนะ เนี่ยต้นฉบับเขาเรียกว่าวหางครุสังฆทาน
หางครุสังฆทานหมายถึงมีตะกร้าอะไร
หางมันใช้ครุสังฆทานห้อยข้างล่าง
มีตะกร้ามีอะไรอย่างนี้เหรออยู่ข้างล่างเหรอหรือไง
ไม่เป็นครุสังฆทานที่เขาใส่เครื่องสังฆทานสังฆภัณฑ์นะในครุสีเหลืองๆ
อ๋อพวกไอ้พวกกระป๋องเหลืองๆพลาสติกนั่นเหรอ
นั่นแหละหลวงปู่เอาของออกหมดแล้วก็เอาขนมมะลิสองกระป๋องใส่เข้าไปแค่นั้นเองหางมันก็ใช้เชือกเหมือนกันไม่ได้ใช้ผ้าใช้อย่างอื่นใช้เชือกโยงมันลงมาเป็นหางแล้วก็มัดด้วยครุ
อ๋อ ก็คือใครจะทำบุญอะไรต่ออะไรก็ใส่ตรงนี้ไปเลย
ท่านไม่กำหนดแต่ท่านใส่แค่กระป๋องก็ไปนมมะลิสองกระป๋องแค่นั้นแหละแต่ให้โยงขึ้นข้างบน
เออแล้วท่านชอบฉันนมข้นมะลิใช่ไหมสด
โอ้ถ้าไปตลาดเจ็ดสิบเก้านี่ออกจากปักไปนะก่อนจะไปวังหินนาดีปราจีนเน่ะแวะข้างทางเจาะนมมะลิเขาถวายเฮียอะไรผมจำชื่อไม่ได้ครับพีเอสเออเสียเอสน่าจะจำได้ครับเสียหนูถวายเจาะปั๊บฉันดูดเลยครับนมมะลิดูดโชว์เลย เกือบหมดกระป๋องอ่ะ
อืม โอ้โห
<laughs> ชอบทำอะไรแปลกๆผมเลยบันทึกเรื่องเหล่านี้ไว้
อืม อืม
เหมือนไปตลาดโรงเกลือก็ซื้อเปลซื้อแว่นตาซื้อสร้อยคอ ซื้อสามอย่างไงอย่างอื่นไม่ซื้อ
อืม
<laughs> ผมก็จดไว้
แล้วก็เออผมคุยกับลุงสามารถที่ทำเหรียญเทวดาเล่นดิน ท่านก็บอกหลวงปู่ยังให้แว่นมาแว่นดำ
ครับ ก็ท่านซื้อแว่นตาซื้อเปลแล้วก็ซื้อสร้อยคอซื้อสามอย่างแค่นั้นไปตลาดโรงเกลือ
อืม
<laughs> ทุกอย่างจ่ายยี่สิบบาทเสียที่กรุงเทพจ่ายแทนหมดที่ตามไปอ่ะพวกเสียหมูเสียอะไรก็จ่ายแทนไป
อืม
แกไปตัดน้ำไม้ไผ่เนี่ยผมไปสองครั้งไม้ไผ่รอบแรก กับรอบสองอาจารย์ประโยคอาจารย์เปามาพาไป
อืม ไปไปตัดที่ไหนครั้งแรก
อ่าที่แม่ฮ่องสอนจุดเดิมหลวงปู่อ่ะ
ไปถึงนู่นเลยเหรอ
ครับไปนู่นเลย
แม่ฮ่องสอนเลยเหรอ
ครับเสียอินพาหลวงปู่ไปเที่ยวภาคเหนือสมัยนั้นไม่ได้ไปอยู่ดอนเมืองครับ
อืม เสี่ยอินนี่ตอนนี้ประมาณอายุเท่าไหร่ถ้าเป็นปีนี้ประมาณเท่าไหร่แล้วเสี่ยอินเนอะ
เสียอินยังอ้วนท้วนอยู่ผมว่าน่าจะหนึ่งสองหนึ่งสามเนี่ยรุ่นเนี้ย
อ๋อเปิดปีหนึ่งสองหนึ่งสามนี่เองเหรอฮะ
เพราะว่าดูแล้วลักษณะแล้วไม่ใช่คนหกสิบ
อืม อ๋อไม่รู้ว่าผมเคยคุยในโทรศัพท์แกบอกใครชื่อเสี่ยอินเสี่ยอิน
นี่แหละตอนนี้เป็นเลขาของสสก้าวไกลแต่ก่อนของพลังประชารัฐ
เออ เหรอ
เขาโพสต์อยู่กับทางการเมืองอยู่ทางกรุงเทพ
อืม
คนนี้ก็มีส่วนทางนู้นก็บอกหลวงปู่มาเที่ยวโดยมีเสี่ยอินพาไปเที่ยวแสดงว่าถูกต้องข้อมูลปีสามเก้า สามแปด สามเก้าที่ไปอยู่กับเสี่ยอินแสดงว่าเสี่ยอินพาหลวงปู่ไปเที่ยวภาคเหนือชัดเจน
อืมแสดงว่าเสี่ยอินนี่แล้วแกเอาหลวงปู่ไปอยู่นี่เพื่อเอาตัวเลขเหรอ
ทั้งตัวเลขและจุดประสงค์หนึ่งเหมือนท่านอยากพาหลวงปู่เที่ยวผมว่าเป็นการศรัทธานะใช่ผมดูลึกๆแล้วน่าจะศรัทธามากอยากพาเที่ยวพาให้สบายพอเห็นหลวงปู่อยู่ในป่าเขาทางนี้มันลำบาก
<laughs>
<laughs> ผมมองในมุมนี้
อืม
แต่บางคนก็บอกมาแย่งหลวงปู่ไปเพราะว่าไม่ใช่
แต่ว่าเป็นเดือนเดือนเลยใช่ไหมเนี่ย
มันเป็น อ่าเป็นเกือบปีนะครับ
เหรอ
มีนาแล้วกลับมาธันวาธันวากี่เดือนนะอ๋อ
อืม
ปีสามแปดอ่ะสามเก้าอ่ะคาบเกี่ยวอ่ะเป็นปีเกือบปีอ่ะปลายสามแปดซับน้อยนั่นแหละเสร็จแล้วถึงยาวไปนู่นเลยกรุงเทพ
อืม อืม
จากกรุงเทพเขากลับมาคืนเนี่ย
ตอนที่หลวงปู่ละที่อาจารย์ได้บอกไว้ว่าเออหลวงปู่ทำความสะอาดร่างกายด้วยที่ว่ายกเอาลื้อเอาไม้กระดานใช่ไหม นั่ง
ครับ
ออกมา ออกมาแล้วให้หามท่านออกมานอกนอกกระท่อมแล้วหลวงปู่พนมมือไหว้ไปทุกทิศน่ะอืมเป็นเป็นการบอกลาเทวดาหรือพระเจ้าที่เจ้าทางในกระท่อมอย่างนั้นใช่ไหม
ครับ ครับแต่ข้อมูลที่ผมบันทึกเจาะลึกก็คือโกนหัวแล้วอดข้าวอันนี้ผมบันทึกเจาะลึกเลยเพราะเอาเหตุผลว่าทำไมหลวงปู่โกนและทำไมอดข้าวฉันแต่น้ำเนี่ยผมเน้นตรงนี้เรื่องอื่นไม่ค่อยจับเสร็จแล้วก็มากอดคอตามีที่กระท่อมบ้านรุนนี่แหละกอดคอร้องไห้กับตามีสองคน
อย่างนี้มันก็มีมีส่วนไหมที่ว่าท่านจะอดข้าวสิบแปดวันนี้ก็คือเพื่อให้ร่างกายของท่านแบบสะอาดที่สุดคือแล้ว
เพราะว่าถูกต้องเลยครับ
แล้วทำให้ไม่
ยิ่งกว่าโอ้ท่านยังรู้ก่อนเลยครับ รถ
คือทำให้ไม่เน่า
กลิ่นรถ
ไม่เน่าไม่อะไรใช่ไหม
ใช่ อ่าก็ท่านละเสร็จได้ฉีดยาที่ไหน
อืม เรื่องราวของหลวงปู่สวงมีการกล่าวถึงอภินิหารและปาฏิหาริย์มากมายซึ่งถ้าไม่เกิดขึ้นกับตัวของท่านเองก็จะเป็นการยากที่จะให้ท่านเชื่อ ทางช่องท่องตำนานไปกับอริชัยเป็นเพียงแค่สะพานบุญเคียงคู่ไปกับท่านเพื่อให้ท่านมีกำลังใจและยืนหยัดต่อสู้ฟันฝ่าอุปสรรคขวากหนามไปด้วยกัน อิลิเมียองสวงสัมปันโน อิติปิโสนโมพุเทเยีย อิสวาสุติมหาบันดาลสัจจังอิริกิเป ก่อนจากกันอย่าลืมแชร์เรื่องราวของหลวงปู่สวงให้กับผู้ที่กำลังจะสิ้นหวังไร้ซึ่งทางออกถ้าหากมีบุญสัมพันธ์กันหลวงปู่สวงอาจจะช่วยให้เขาผู้นั้นเจอหนทางออกที่ดีและประสบความสำเร็จในชีวิตต่อไป อย่าลืมกดติดตามและกด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานด้วยนะครับสวัสดีครับ